ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ กับรายการ Bird Secret Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พิเศษกว่าคลิปอื่นๆ พี่นกจะนำวิธีการนะคะ ที่พี่นกทำแล้วประสบความสำเร็จในการขายสินค้าบน Marketplace ของ Facebook นั่นเองนะคะหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ Marketplace คืออะไรนะคะ มันจะเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจที่อยากจะต้องการที่จะสร้างรายได้หรือขายสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์นะคะ แล้วก็แบรนด์ของตัวเองนะ แล้วก็สินค้ามือสองนะคะ แล้วก็สินค้าเกี่ยวกับของใช้ภายในบ้านที่เราไม่ต้องการแล้ว แต่เราอยากนำมาจำหน่ายเป็นสินค้ามือสอง ก็สามารถจำหน่ายใน Marketplace ก็ได้นะคะ ส่วนรายละเอียดของ Marketplace พี่นกจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ในการเข้าลงขายในการลงรูปนะคะ แล้วก็หย่อนสินค้าเราไปหากลุ่มเป้าหมาย โซน แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอที่เราต้องการนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามลิงก์นั้นนะคะ เพราะว่าพี่นกก็มาบอกแล้วก็แนะนำวิธีการลงขายใน Marketplace ได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่นกมีความตั้งใจนะคะในการทำขึ้น เพื่อที่ว่าคุณจะได้มีแพลตฟอร์มหรือการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้กับคุณโดยที่คุณยังมีไลฟ์สไตล์ชีวิตเหมือนเดิม เช่น คุณอาจจะเป็นพนักงานประจำทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 16.00 น.นะคะ แล้วแต่ Facebook นะคะใน Marketplace เนี่ยคุณก็ไม่ได้สูญเสียชั่วโมงการทำงานของพนักงานออฟฟิศคุณไป แต่คุณนำสินค้าของคุณมาลงขายที่ Marketplace ของ Facebook นะคะ ระบบมันก็จะ auto run ของมันไปเอง ลูกค้าก็จะอยู่บนนั้น แล้วก็ลูกค้าก็จะมาเจอสินค้าของเราได้ อันนี้คือข้อดีของการขายของออนไลน์บน Marketplace นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้ทุกคน ที่ยังไม่ทราบว่า Marketplace คืออะไรนะคะ ก็จะได้เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเราต้องนำสินค้าของเราไปลงใน Marketplace เราไปตั้งร้านไม่ได้เหรอ เราไปตั้งขายของไม่ได้เหรอ แบบนั้นก็ทำได้ แต่ในยุคนี้มันจะทำให้คุณเสียเวลาแล้วก็มีการลงทุนเพิ่ม ถ้าคุณไปขายของโดยที่มีหน้าร้าน คุณก็เสียค่าเช่า คุณก็ต้องเอาเวลางานของคุณ ไป สูญเสียกับตรงนั้นอีกนะคะ แต่ใน Marketplace เนี่ยมัน บนโลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถทำให้คุณได้ลองวิธีใหม่ๆได้ ลองสินค้าหลากหลายสินค้าได้ อย่างอาทิเช่น สินค้าของคุณนะคะ ยังไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แต่คุณหย่อนไปแล้ว หย่อนสินค้าลองสินค้าไปแล้ว โอเค ถ้ามันยังไม่เป็นที่ต้องการ คุณก็สามารถเปลี่ยนสินค้าใหม่ได้ โดยที่คุณยังไม่ต้องไปลงทุนหลักหมื่นหลักแสน เพื่อที่จะเปิดหน้าร้านนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่นกมีคลิปดีๆ เด็ดๆนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับ Marketplace ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ